กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่พอเที่ยงเองก็บ่ได้เดินทางไปหาคลิป ก็อยู่บ้านครับมื้อนี้อยู่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บก็หลายเนาะ เดินทางไปทางใดก็มีอาการเสี่ยงครับผมเสี่ยง ก็เลยถือโอกาสว่าบ่ได้เดินทางไปไสครับมื้อนี้ก็ อยู่บ้าน แต่ว่าก็ยังมีตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าล่ะครับผม เป็นเลขเด็ดของปู่ทองคำครับผมเพิ่นส่งมาให้ งวดก่อนปู่ก็ว่าเข้าอยู่ครับ แต่ว่าพอเที่ยงก็ติดธุระบ่ว่าจะ วิ่งแล่นไปหาคลิปหาหยังจังซี่ล่ะครับก็บ่ค่อยได้อยู่ก็เลยบ่ได้เห็นปู่ส่งมาให้ พอหวยออกแล้วปู่โทรมาถามว่าพอเที่ยงได้ไลฟ์สดให้ปู่บ่ล่ะ ปู่ส่งไปให้นะว่าซั่นเลขมันเข้าว่าซั่นพอเที่ยงก็โอ้ยจนปัญญานำก็บอกปู่ไปตามตรงล่ะครับว่า ค่ายากครับผมงวดที่ผ่านมายากอีหลีครับแต่ว่าปู่เลขปู่เพิ่นก็เข้าอีหลี ครับยังงวดนี้คือกันครับก็ยังยากอยู่ครับทุกมื้อนี้ก็ยังยากอยู่ว่ามื้ออื่นก็จะได้ขึ้น ไป สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาอีกครั้งหนึ่งครับ บ่แม่นไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังดอกครับตัวเลขอาจจะบ่มีแล้วล่ะครับอาจจะมีที่ว่าปู่เอามาให้ ซ้ำที่เฮ็ดคลิปลงไปล่ะครับแต่ว่าจะขึ้นไปเพราะว่า ปู่ให้ป้าทั้งกันทะลักโทรเอาลูกศิษย์ลูกหา หลายๆท่านล่ะครับขึ้นไปเพื่อจะไปผูกแขนเพราะว่า ปู่388บ่ค่อยสบายครับช่วงนี้บ่ค่อยสบายก็เลยอยากสู่ขวัญครับแล้วก็ผูกแขนให้ปู่ซะก่อนครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอเที่ยงเองก็จะเดินทางคือเก่าครับ ถึงว่าโรคภัยไข้เจ็บจะหลายก็ต้องเดินทาง ไปทั้งกาฬสินธุ์ล่ะครับแต่ก็จะรักษาตัวเองเนาะพยายามรักษาตัวเองครับจะเอาเจลล้างมือใส่กระเป๋าไปนำล่ะก็ใส่แมสใส่หยังท่านผู้ชมคือกันครับจะเดินทางไปทางใดก็อย่าลืมเด้อครับให้ล้างมือบ่อยๆครับผม พกแมสหน้ากากอนามัยล่ะครับผมติดตัวไปบ่ว่าจะไปทางใดก็ให้ใส่นั่นล่ะครับบ่แม่นพกติดตัวหรอกครับให้ใส่ไปบ่ว่าจะไปจับจ่ายใส่สอยจะไปซื้อสิ่งซื้อของจังซี่ครับเขาในเมืองในหน้าก็ให้ใส่ไปนำครับผมแล้วก็ล้างมือบ่อยๆครับผมว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็หลายให้รักษาตัวเองนำครับ วันเสาร์นี่ครับวันเสาร์นี่พอเที่ยงจะขึ้นไปทางฝ่ายกาฬสินธุ์ครับ รอถ่าน้องไอ้ก่อนครับเพราะว่าแอดมินไอ้ก็ยังติดการเรียนอยู่ครับผมถ้าไปก็อยากเอาแอดมินไอ้ไปนำ เพราะว่าก็มี2ช่องเนาะช่องหนึ่งกับสตาร์ด้า channel อีกช่องหนึ่งก็เป็นไอสตาร์ channel ครับไปใส่ก็ต้องไปนำกันคือเก่า เพราะว่าหาตัวเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมครับผม โอ้เนาะอากาศเย็นแล้วครับวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศครับผมออกมา นั่งเฮ็ดคลิปอยู่ด้านนอกครับผมบ่ได้อยู่ในห้องยุ่งกะหลาย <laughs> ยุ่งกะหลายครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับตัวเลขของปู่ทองคำครับผมปู่ทองคำนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขของปู่ทองคำ โอ้ยจักสิว่าจังไหนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็อยากแล่นไปหาทูหม่องสุบอนอยู่หรอกว่าน้ำตัวเลขก็ได้อยากเอามาให้ ท่านผู้ชมไปเป็นแนวทางหลายๆสำนักหลายๆสถานที่ดังๆล่ะครับเอามาฝากท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะครับช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บก็ระบาดหลายครับก็เลย ขออยู่บ้านจักหน่อยก่อนครับถ้าเป็นวันเสาร์นี่ครับถึงจะเดินทางไปแถวๆเก่าครับก็เป็น อาจจะไปหาสูตรหวยคำนวณของอาจารย์อครับ งวดก้อนนี่ของอาจารย์อกับเขาครับท่านผู้ชมงวดก้อนนี่ เขาครับมีเก้ามี19ตรงๆเลยครับของอาจารย์อเป็นวัดป่าคือกันครับหรือว่าจะไปเป็นอาจารย์64ทางวัดท่าสร้างน้อยหรือว่าจะเป็นอาจารย์วัดป่าอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์661ครับผมส่วนน้องติ๊กนี่ก็ได้มาละครับก็ได้เฮ็ดคลิปลงไปเบิ่งละครับน้องติ๊กกับเขาครับงวดที่ผ่านมา ของเซียนติ๊กอยู่อำเภอสามชัยครับผมกับเขามี28ตรงๆคือกันครับบ่ได้กลับเลยของเซียนติ๊ก งวดนี้เพิ่นก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วก็เดินทางไปทางกาฬสินธุ์แล้วก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปหาสำนักสงฆ์อภัยวันอีกคือเก่าครับผมจะเดินทางเส้นนี้ละเพราะว่าไปน้ำวัดน้ำว่ากะดีแนวหนึ่งครับ คนบ่ค่อยพลุ่นพล่าน กะไปแบบว่าก็สะดวกสบายแน่เป็นแห่งเป็นวัดป่ากะคนก็บ่ค่อยหลายครับก็มีแต่ เพื่อน YouTube ที่ไปนำกันล่ะกะอีกอย่างกะเป็นพระอาจารย์เท่านั้นล่ะครับผม มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอาเลขเด็ดๆของหลวงปู่ทองคำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับมื้อนี้ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณนะครับท่านผู้ชมให้เป็นแนวทางครับเป็นแนวทางหรือว่าให้ ดูเพื่อความสนุกสนานครับกะบ่ว่ากันเด้อครับ ครับผมเบิ่งเลขบัญชีของ ปู่ทองคำก่อนนะครับเนาะเพื่อว่าท่านใดเพิ่นอยากร่วมทำบุญ สร้างวัดสร้างว่ากับปู่ทองคำโอ้ยยุ่งนี่ก็หลายเนาะ ทางฝ่ายอุดรครับผม เลขบัญชีธนาคารของปู่ทองคำก็จะมี 020 173 670 341 020 173 670 341 ธนาคารธกสนะครับท่านผู้ชม หรือว่าท่านไหนอยากโทรไปคุยกับพระอาจารย์โอหลวงปู่ มีหรือว่าท่านไหนอยากโทรไปคุยไปสอบถามกับหลวงปู่ว่างวดนี้หลวงปู่ให้เด็ดตัวใดกะโทรไปได้ครับผมเพอหลวงปู่เพิ่นให้เบอร์โทรมาคือกันครับ หมายเลขโทรศัพท์ของหลวงปู่ทองคำก็คือ 0651031739 0651031739 ครับท่านผู้ชม ว่าหลวงปู่เพิ่นก็ให้ทั้งหมายเลขบัญชีธนาคารแล้วก็ให้เลขโทรศัพท์เลยครับเพื่อว่าท่านใดอยากร่วมไปทำบุญทั้งกับหลวงปู่ทองคำทั้งฝ่ายอุดรครับผมหรือว่าอยากโทรไปสอบถามก็โทรไปได้ครับ มาครับท่านผู้ชม บ่เว้าหลายยายห่างเนาะเวลาก็ไป6 กว่านาทีแล้วครับ ก็บอกหลายเติบแล้วเนาะ หลายยายห่างแต่ว่าก็บอกไปหลายเติบแล้วครับหลวงปู่ให้มามื้อนี้บ่หลายชุดครับผม ชุด3ตัวก็จะมีอยู่1 2 3 4 4ชุดครับผม ถ้าเป็น3ตัวบนจะมีอยู่4ชุด แต่ถ้าเป็น2ตัวล่างจะมีอยู่ประมาณ6ชุดก็บ่ถือว่าหลายดอกครับซ้ำนี่ ชุด3ตัวบน994 940 541 960ครับก็อย่าลืมนะครับสมมติปากกามาจดไว้ครับท่านผู้ชมมาจดไว้เดี๋ยวพอเที่ยงจานให้ฟังแต่ว่ากะเจ้าขึ้นหน้าจอให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ ชุด3ตัวบนก็จะมี994 940 541 960ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็บอกว่าเน้นให้ครับเน้น3ตัวให้ชุดหนึ่งก็คือ940นะครับท่านผู้ชม ชุดเน้นๆ3ตัวบน940ครับผมส่วนชุด2ตัวล่างครับผม2ตัวล่างนะครับจะมีอยู่6ชุด ตัวแรกก็จะเป็น94 41 40 61 60และก็50ครับจะมีอยู่6ชุดครับผมเลขกลาง94 41 40 60 61และก็50ซึ่ง2ตัวล่างนี่ปูจะ วงเล็บให้อยู่ครับแบบว่าเน้นๆนี่แหละครับเน้นอยู่3ชุดก็คือ40 60 61ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงเอาเบิ้งแล้วก็จดเอาเลยครับ เป็นเลขเด็ดของหลวงปู่ทองคำนะครับงวดก่อนปู่ก็บอกว่าเขาครับแต่ว่าโอ้เสียดายพอเที่ยงแลนซ้ายแลนขวาครับบ่จักจะแลนไปกาฬสินธุ์บ่จักจะไปทางสกลนครขึ้นไปทาง กันทรลักษ์ไปหาปู่388ครับผม แลนซ้ายแลนขวาไปกับเมื่อยครับก็เลยบ่ได้เบิ่งไล่ที่ปู่หลวงปู่เพิ่นส่งมาให้ปู่ว่าเขาเต็มๆเลยครับงวดที่ผ่านมา แต่ว่าก็เป็นจริงอยู่ครับบางครั้งของปู่ก็เข้าตรงๆบางครั้งก็เป็นตัวกลับครับผม ก็ลองเบิ่งเด้อครับได้ลองเอาไปจดไปไว้เบิ่งครับผมเพื่อว่าหาไปชนกันกับเลขจากสำนักต่างๆที่พ่อเทืองได้ไปติดตามไปหามา ครับผม จดไว้ก็บ่เสียหลายดอกครับจดไว้เบิ่งครับท่านผู้ชมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อเทืองก็จะบอกความเก่าครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เห็นบอกครับหลวงปู่จะเน้นให้ครับเป็น2ตัวล่างนี่จะเน้นให้40 60 61ซึ่งพอเทืองในวงเล็บไว้นี่แหละครับ พอเทืองเขียนหนังสือบ่ค่อยเก่งครับเนาะส่วนมากก็มีแต่แอดมินไอเขียนให้ วันนี้เพิ่นก็ติดธุระเพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ก็เลยพอเทืองได้จัดการเอง นี่ครับ3ตัวบนจะเป็น940ที่ปู่เน้นให้เน้น3ตัวบน940 2ตัวล่างก็เป็น40 61 60นะครับ นี่ครับแต่ตัวแรกนี่จะเป็นเลขบัญชีธนาคารเพื่อว่าท่านใดอยากร่วมทำบุญสร้างวัดสร้างว่ากับหลวงปู่ครับทั้งฝ่ายอุดรธานีครับหลวงปู่ทองคำ ส่วนนี้ก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์เนาะเพราะว่าท่านใดอยากโทรไปสอบถามปู่ว่าตัวใดเด็ดแน่ประมาณนี้แหละครับเบิ่งเอาจดเอาครับท่านผู้ชม จดเอาครับจดเอา ส่วนลายเซ็นสำนักสงฆ์อภัยวันงวดนี้พอเทืองจักสิได้บ่ได้พอเทืองยังบ่ทั้งมั่นใจครับต้องไปคุยกันกับเพื่อน YouTube ทางฝ่ายกาฬสินธุ์ก่อนครับลูกศิษย์ลูกหาของปู่สำนักสงฆ์อภัยวันนำกันครับผมเพราะว่าปู่ได้ยินว่าทางวัดเพิ่นก็จะปิดวัดคือกันเพราะว่าโรคโควิดระบาดหนักครับผมปู่ก็ย่านคือกันครับ3ตัวบนนะครับ994 940 541 960ปู่เน้นให้940นะครับ3ตัวบน2ตัวล่างก็เป็น94 41 40 60 61และก็50ซึ่ง2ตัวล่างนี่ปู่ก็เน้นให้เป็น40 60 61ครับ โอ้ยุ่งกระไรครับท่านผู้ชม ครับผม ก็ยังที่ว่าล่ะครับท่านผู้ชมบ่ว่าจะเดินทางไปทางใดช่วงนี้ก็ ให้พกเจลล้างมือบ่อยๆครับผมล้างมือกันบ่อยๆแล้วก็ใช้ หน้ากากอนามัยปิด หน้าด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ออกจากบ้านเพราะว่าเฮาเดินทางไปเฮาก็บ่รู้จักเนาะว่าผู้ใดเป็นหยังเป็นหยังมาจังซี่ว่าเฮาบ่แม่นคนเฮือนเดียวกันเนาะครับท่านผู้ชมเฮาก็บ่รับรู้ได้ฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องป้องกันตัวเองนำครับผม ป้องกันตัวเอง เพื่อครอบครัวของเจ้าของนั่นล่ะครับผม ครับสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจพอเที่ยงครับผมได้ไปหาคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไปครับคลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับตัวเลขก็ให้พอเป็นประมาณล่ะครับผม ก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็จดไว้ครับผมท่านใดบ่ชื่นชอบก็ ปล่อยผ่านเลยไปก็บ่เป็นหยังครับดูให้ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ ครับสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็จะไปละครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานค้าขายครับผมให้มีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปเด้อครับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าไปละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ มันหมานเด้อครับเด้อ เอาคืนเด้องวดนี่เอาคืน <laughs>